โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Bikini Paradise นะ ทุกคนก็ไปลุยกันเลยละกันนะ วันนี้ม้าม่วงก็พก งบมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ ทุกคนจะมา bet ร้อยเลยนะ เกมนี้ก็ ไม่ได้เล่นมานานมาก จัดไปสักหน่อยละกันนะ สองพันห้าร้อย bet ร้อย ขอเข้า free game รัวๆนะ ทุกคนเกมนี้มีทีเด็ดอยู่ที่ free game ก็ดีแตกนอกก็ได้นะ อุ้ย มาอย่างไวเพื่อนๆก็ scatter สี่ตัวไปเลยเฮ้ย อันนี้คือยากมากนะทุกคนที่จะได้เข้า scatter สี่ตัว แล้วมาไวด้วยไง ไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่านะทุกคน วันนี้ม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่ megagame หกห้านะเพื่อนๆสำหรับใครนะที่สนใจอยากจะเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงหรืออยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคน เข้าไวไม่จ่ายเลยว่ะเพื่อนๆขอแบบ สาววีนี่มาสักสองตัวช่องสองช่องสามเนี่ยจะดีมากนะ เอ้าแล้วตอนนี้ลุ้นฟรีในฟรีไง แต่ยากนะทุกคน เอ้า ยากก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เหมือนเริ่มต้นใหม่นะทุกคนสิบสองหมุน ฟรีในฟรีเฉยต้องมาแล้วปะจังหวะเนี้ย ต้องมาแล้วไหมสองสาว สองสาว โอ้โหช่องสองกับช่องสี่ ถ้าจะให้ดีต้องมาช่องสองช่องสามนะทุกคน อันนี้คือแบบว่า basic เลยที่มาแล้วมันจะดีที่สุดอะ การันตี big win นะช่องสองช่องสามอะ ถ้ามาช่องแบบแยกๆกันก็ยากหน่อยนะเพื่อนๆโอ้โห มันมาแต่เบาๆอ่ะทุกคน จนกว่าจะมาแบบช่องสองช่องสามนะ หนักแน่ช็อตนั้น เอ้ย อันนี้ได้อยู่ เท่าไหร่ พันสามก็โอเค อีกสองหมุนสุดท้ายทุกคน โอ้ ทำไมมันไม่มาเป็น combo เลยวะเพื่อน แปลกๆ ขนาดได้ฟรีในฟรีนะทุกคน งงมาก ช่องสองช่องห้า โอ้โห จบแล้ว ได้มาสี่พัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวหา free game กันต่อแล้วกันนะเพื่อนนะ โอ้โห ก็สำหรับเพื่อนๆนะที่คนไหนนะทุกคนที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะ ก็ม้าม่วงฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะแล้วก็ สนับสนุนกันด้วยนะ คนอื่นๆเขาจะได้เห็นคลิปม้าม่วงมากขึ้นนะทุกคนนะอุ้ย โอ้ แตกนอก โอ้ช็อตนี้นี่คือ แพงกว่าใน free game ทุกช็อตเลยนะทุกคน สามพันนะเมื่อกี้เนี้ย แล้วก็ถ้าใครอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ย บอกกันมาได้เลยนะทุกคน คอมเมนต์กันใต้คลิปเลยนะ แล้วก็ส่วนคอนเทนต์เปิดเดี๋ยวได้ลุ้นในเกมไหนที่ม้าม่วงยังไม่ได้เล่นให้เพื่อนๆดูนี่ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เผื่อเกมไหนมันตกหล่นไปนะ คือม้าม่วงจะพยายามเล่นให้มันครบทุกเกมที่มันซื้อฟรีเกมได้ใน PG เลยนะทุกคน เกมไหนยังไม่เห็นเกมไหนที่พลาดไปก็ คอมเมนต์มาบอกมาเตือนกันได้นะ เฮ้ยตอนนี้ขึ้นมา แปดพัน แล้วนะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย บิกินี่นี่ไม่ได้เล่นนาน แต่เริ่มนิ่งไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามันยังนิ่งอยู่เราน่าจะต้องเพิ่ม bet วัดๆไปหน่อยนะทุกคน ตอนนี้เริ่มนิ่งของจริงแล้วเนี่ย โอ้โห ไป เพิ่ม bet วัดใจไปทุกคน มา ดูเรื่องนะ bet ห้าร้อยนะ ถ้าได้ big win มาก็น่าจะหนักอยู่นะทุกคน bet ห้าร้อยเนี่ย เฮ้ย อย่าว่าว ขอแค่นั้น เออ สามพันเก้า อันนี้ยังไม่ big win นะ สามพันเก้า อุ้ย แล้วเข้า free game สวยดิ เรามีอยู่ หกพัน นะทุกคน เข้า free game อย่างน้อยๆมันต้องได้สักหน่อยแหละ อาจจะได้เลิกเลยก็ได้นะทุกคน ถ้ามันขึ้นหมื่น โอ้โห แล้วขึ้นมา แปดพัน อย่างไวไง ถ้าเผลอมาช่องสองช่องสามนะ ไอสาวบิกินี่เนี่ย จบ จบเกมเลยทุกคน อุ้ย ขาดอีก สี่สิบ เท่านั้นนะ ตอนนี้ จบละ ขึ้นหมื่นแน่นอนช็อตนี้ หมุนสุดท้ายด้วย หมื่นห้า ว่ะทุกคน โอเค สวยงาม ก็จบเลย ได้มา เก้าพันสองร้อย นะทุกคน จาก bet ห้าร้อย เดี๋ยวปาเศษสักหน่อยแล้วกันนะ เพื่อจะมีอะไรให้ลุ้นอีก โอเค จบแล้วทุกคน ห้าหมื่นห้านะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้วนๆเลยทุกคน ก็กำไรนะ เราพกมา สองพันห้าร้อย นะ ก็พอเลยแล้วกันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคน ส่วนใครนะ ที่อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อมาดูตารางการแตกหรืออยากจะมาเล่นที่ megagame หกห้า นะทุกคนก็ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คงพอแค่นี้ละ เพื่อนๆก็ เจอกันครับผม บ๊ายบาย